การกินไข่ต้มมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพเนื่องจากไข่เป็นแหล่งสารอาหารที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง แหล่งโปรตีนคุณภาพสูงไข่ต้มมีโปรตีนคุณภาพสูงที่ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนซึ่งช่วยในการเสริมสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อของร่างกายเช่นกล้ามเนื้อเล็บและผิวหนังการบริโภคโปรตีนยังช่วยเพิ่มความอิ่มนานลดความอยากอาหารและเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก สอง วิตามินและแร่ธาตุหลากหลายไข่มีวิตามินหลายชนิดเช่นวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน บี สิบสอง และโฟเลตซึ่งช่วยบำรุงสายตาส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันและสนับสนุนการทำงานของสมองมีแร่ธาตุสำคัญเช่นเหล็กสังกะสีและซีลีเนียมที่ช่วยในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงและเสริมสร้างระบบประสาท สาม ช่วยบำรุงสมองในไข่โดยเฉพาะในไข่แดงมีโคลีนโคลินซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในการพัฒนาสมองความจำและการทำงานของระบบประสาท สี่ ดีต่อหัวใจในปริมาณที่เหมาะสมแม้ว่าไข่จะมีคอเลสเตอรอลแต่การศึกษาพบว่าการกินไข่ในปริมาณที่เหมาะสมประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวันไม่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในคนทั่วไปนอกจากนี้ไข่ยังมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่ดีต่อหัวใจ ห้า ช่วยในการควบคุมน้ำหนักไข่ต้มให้พลังงานต่ำประมาณ เจ็ดสิบ แคลอรี่ต่อฟองแต่มีโปรตีนสูงจึงช่วยเพิ่มความอิ่มเร็วและนานเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนัก หก เหมาะสำหรับคนออกกำลังกายโปรตีนในไข่ช่วยเสริมสร้างกล้ามน้ำหนักหนึ่งห้ำการออกกำลังกายและช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด ปลอดภัยกว่าไข่ทอดหรือไข่เจียวการกินไข่ต้มไม่ต้องใช้น้ำมันในการปรุงจึงลดการบริโภคไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัวที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด แปด ช่วยบำรุงผิวพรรณวิตามินและแร่ธาตุในไข่เช่นวิตามิน เอ และไบโอตินไบโอตินช่วยบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งและสุขภาพดีข้อควรระวังแม้ว่าไข่จะมีประโยชน์มากมายแต่ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมโดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงหรือโรคเบาหวานควรเลือกไข่จากแหล่งที่สะอาดและปลอดภัย